คลิปนี้เรามาทำห่อหมกปลากรายกันนะคะ ปลากรายและปลาช่อนกันนะคะ นึ่งออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้น่าทานมากๆเลยนะคะ อ่า เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลย อ่า ส่วนผสมของหน้ากะทินะคะ เราผสมรวมกันแล้วนำไปกวนแล้วออกมารอเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมก็มีนะคะ หัวกะทิสองถ้วย แป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ เราไปกวนพอเดือดปุดๆเรายกลงมารอไว้แบบนี้เลยนะคะ อ่า เนื้อปลาช่อนหรือปลาอื่นๆที่เรามีนะคะ หนึ่งกิโลกรัมหั่นชิ้นบางนะคะ เนื้อปลากรายขูดนะคะ สามร้อยกรัมนะคะ หัวกะทิห้าถ้วยตวง หางกะทิสองถ้วยตวงนะคะ พริกแกงสามช้อนโต๊ะ ส่วนของพริกแกงมีส่วนประกอบอะไรเดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ไข่เป็ดสองฟอง น้ำปลาดีห้าช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ เอ่อ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใบมะกรูดสิบห้าใบนะคะ อ่า แล้วเราหั่นฝอยมาเลยค่ะ แล้วพริกชี้ฟ้าแดงเราหั่นฝอยมารวมเลยนะคะ แล้วส่วนของกระทงเราทำไว้คลิปที่แล้วแล้วนะคะ เราทำคลิปที่แล้วนะคะ เราจะมาใส่ห่อกันเลยนะคะ วันนี้ แล้วใบยอและใบโหระพานะคะ วันนี้ที่เราใช้ลวกน้ำมาเรียบร้อยนะคะ รอเลยนะคะ เรานำพริกแกงปลากราย หัวกะทินะคะ กะทินะคะ บางส่วนลงไปนะคะ คนน้ำปลา น้ำตาลนะคะ อ่า สูตรนี้เราไม่ใส่ผงชูรสนะ คนให้ข้นเหนียวนะคะ คนให้ข้นเหนียว แล้วพอใกล้จะนึ่ง เซ็ตตัวแล้วใกล้จะนึ่ง เราถึงจะใส่ชิ้นปลาและหัวกะทินะคะ ลงไปนะคะ หัวกะทิบางส่วนที่เหลือลงไปค่ะ เราคนอย่างเงี้ยคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ จนข้นเหนียวค่ะ คนไปเรื่อยๆ อ่า พอเราคนมาได้สักระยะขึ้นเหนียวแล้วเราใส่ชิ้นปลาลงไปเลยนะคะ และกะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยนะคะ แล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เหนียวขึ้นฟูปลาแตกตัว ปลาขึ้นชิ้นปลาฟูเลยนะคะ อ่า แล้วเราก็ไปเตรียมกระทง กระทงวันนี้เราจะลองด้วย ใบยอ และใบโหระพานะคะ ผักอื่นๆก็ได้ที่เราชอบ อย่างเช่นกะหล่ำปี หรือดอกแคก็ได้นะคะ ดอกแคนี่ลองแล้วอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเตรียมกระทงกันเลย อ่า เราเด็ดใบยอเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เราไม่เอาเส้นกลางนะคะ เราเด็ดเป็นชิ้นๆๆๆๆแล้วเรานำมานึ่งนะคะ ใบโหระพาก็เหมือนกันนะคะ ใบโหระพาเราเด็ดมาเรียบร้อย มานึ่งให้สลบก่อนนะคะ แล้วเราซับน้ำให้แห้งแล้วเราไปใส่กระทงกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปใส่กระทงกัน อ่า พอเรานึ่งใบยอและใบโหระพามาแล้วนะคะ อ่า เรามาใส่กระทงกันเลยนะคะ นะกระทงนี้เราจะใส่ใบโหระพานะนู่น กระทงนี้เราจะใส่ใบยอ นี่นะคะ เราใส่ได้แล้วเราหยอดตัวกันเลยนะคะ หยอดตัวที่เรา คนไว้เรียบร้อยนะคะ เราเทิร์นด้วยชิ้นปลาเลยนะคะ เวลานึ่งเดี๋ยวจะฟูขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเวลานึ่งแล้วห่อหมกจะฟูขึ้นมาเลย เราเทิร์นด้วยชิ้นปลาเลยนะคะ แล้วเราไปนึ่งกัน พอนึ่งได้ที่สักพักเราหยอดหน้ากะทินะคะ หน้ากะทิที่เราเตรียมไว้ นี่นะคะ เรามานึ่งกันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใช้ชิ้นปลาเทิร์นข้างบนนะ เรานึ่งพอเซ็ตตัวจับตัว พอได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาหยอดหน้ากะทิกันนะคะ อ่า พอเรานึ่งมาประมาณ สิบห้า นาทีเราเปิดดูนะคะ แล้วเราหยอดหน้ากะทิที่เราทำไว้เลยนะคะ นี่นะคะ หยอดหน้ากะทิที่เรากวนไว้เลยนะคะ แล้วเราโรยด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดที่เราหั่นฝอยไว้นะ แล้วพริกชี้ฟ้าแดงเพื่อตกแต่งความสวยงามนะคะ แล้วเรานึ่งต่อนะคะ เรานึ่งต่อแล้วเรามาดูตอนนึ่งเสร็จกันค่ะ ค่ะ ห่อหมกของเราก็นึ่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า เรามาลองชิมกัน ชิมกำลังร้อนๆเลยนะคะนี่ นี่นะคะ เนื้อเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กะทิมันมากเลย อืม อร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้ ไปลองทำทานกันนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเวลาเย็นลงเขาจะแข็งตัวมากกว่านี้นะคะ อร่อยมากๆเลย ค่ะ ไปลองทำทานกัน หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกทุกวันนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอตัวไปทานห่อหมกก่อนนะคะ